ไหมคำเพชร ใช่ไหมคำเพชร ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ไม่น่ารักเหมือนน้องเพชรเลย no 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 นะ no นะโซฟานะ อย่านะคะ
ค่ะ
อืม
โซฟาเช็ดไม่ออกนะคะ แต่มันเอาอีหยังไม่อยู่นั่นบัด มันไม่ริดท้าได้แบบมันริด
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไหมจ๊ะ
เล็บของเขาอ่ะ และอันนี้มันเป็นไม่มีมันไม่มีอะไรมันมีอันตรายกับเด็ก มันได้อยู่
มาไหม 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 ดาดาดา
โอ้สูตรมาไม่สมแซ่บครับ นี่ผักกระสืออ่อนนะยายเนาะ
อืม วันคุณน่ะเขาก็สีอ่อนได้ได้เอาผ้าขนขี่มอไซค์ไปขึ้นหาผม งามงาม
หมากมันมุ่น
อืม
เต้นหักคอหน่อยหักคอไหนเต้นยังไงหักคอหักคอไอ้เทงหักคอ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 ไอ้เทงเต้นยังไงนะ เต้นยังไงคำเพชร หักคอหักคอหักคอไอ้เทงหักคอ ไว้
เล่นกับน้องเสร็จแล้ว
หักคอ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 
ไว้นี่ท่าน
เฮ้ เฮ้ก็ไปไปดูนี่จ้า
อืม วางเถอะ อืม เปื้อนเลยชุดอ่ะจะไปเซ็นทรัลกับแม่แม่ยังไม่ตื่นเปื้อนเลย หนูจะนอนอีกรอบนึง แม่ยังไม่ตื่นเลย
เนี่ย อย่าฝันว่าสิได้ไป
อืม
เอ้า
ก็จะไปยังให้ผม โอ้
จะไปออกอยู่นะ
เป็นเล็บ
แต่ไม่เขาทำให้อยู่นี่ มันเข้าตรงนี้ออกมันไม่ออก ใช่ไหม แข็งบักคักเลย
เลยเล็บ
เล็บอันนี้เขาทาเจลอ่ะเขาเฮ็ดเล็บ เจลเล็บเจลแล้วมันไม่ออก
มันแข็ง
แข็ง ต้องมาให้ร้านเขาทำให้
เรือมาไหม
ไปเช็ดตรงนี้
นี่ว่ายน้ำไหม
ตรงที่พี่พลอยทานนะคะ เช็ดออกเลยนะคะนะ มือสกปรกเลยเหรอคะ
เราไปไหมเราไปว่ายน้ำกันไหมวันนี้
เสื้อเสื้อก็สกปรกเลย
เนี่ย
เสื้อน้องเพชรก็สกปรก
กลับมาเสีย
พี่พลอยเช็ดออกหรือยังคะ เช็ดออกหมดหรือยังคะ
กลับกลับกลับ
โอ้กาบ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 ใครทากาบกาบเนี่ย
กลับกลับ
น้องพลอย
ไปกลับกลับ
อ้าว
โอ้พี่พลอยไม่ต้องไปเช็ดกับไม่ต้องไปเช็ดค่ะ
ไม่เจ็บกกันไป
อืม
อืม
อ่า
เจ็บ
เออ
กัน
อ่า <laughs> จกกระปรกนะ
อืมสกปรกนะคุณดูตาเราด้วย
จกกระปรกนะพลอย โอ้ย ขามแท้ล่ะเหือ โอ้เอาไก่มาให้ยายหน่อยนะสองชิ้นน่ะ ใครเอาไก่ไปนะ อ๋อไก่สองชิ้นไหนไหนไหนทำสิไหนไหน
ของขาชิ้น
ใส่สองชิ้นเอามาให้ยายหน่อยใครเอาไปอ่ะ เอาไก่มาให้ยายหน่อย
เอาชิ้น
อืมไก่สองชิ้น สองชิ้นทำอย่างนี้
จุดชิ้นหน่อย
อ่าไหนไหนโอ้
จุดชิ้นจุดชิ้นขอหน่อย
เออ เอาขอหน่อยเหรอคะขอไก่เอาผักเหรอคะ
สามชิ้นหน่อยจ้า
ว้ายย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 าย
อุ้ยอุ้ยใครตะพันโตคะ
เอาไก่สองชิ้นนะคะ น้องเพชรเอาไก่สองชิ้นไหมคะ
สามชิ้นหน่อยค่ะสามชิ้นหน่อย
ไอ้ยายยายยาย
เนี่ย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 
ค่ะ
อ้ำหน่อยจ้า
เนี่ยอ้ำ
หน่อยจ้า
ไอ้ยายยายยาย
เนี่ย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 อ้ำ เนี่ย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 
โอ้ยดอกไม้หมดดอกไม้ร่วงดอกไม้ร่วงดอกไม้ร่วง
อ้ำ เนี่ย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 อ้ำ
ยายยาย อ้ำ ยายยายยาย
เนี่ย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  อ้ำ
อาจารย์หน่อย